ทำงานนี้ได้สปอนง่ายเลยมาทำ
ง่าย
ง่ายจริงไหม
ง่ายจริงไหม ไม่จริง
<chuckles> เป็นยังไง?
แอ๊ดๆ
<chuckles>
พูดง่าย ๆ ว่า ทุกที่เขามีคนของเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณไปถึงคุณหวัง Sponsor เลย มัน มันยากมาก มันเหมือนแบบว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ lucky ที่คุณจะได้ แต่อยู่กับเขาไปสักพักเนี่ย ก็อาจจะมีโอกาส ถ้าเขาจะ Sponsor ใคร คุณก็ต้องเป็น outstanding จริง ๆอืม
อืม อย่างของที่เราทำกันอยู่เนาะ คนที่ได้เขาก็ เขาเป็น เป็น nursing home ที่สปอนได้นะคะ
ใช่ค่ะ
มี เขาจะให้ประมาณปีละ หนึ่งถึงสาม คน อืมซึ่งแต่ละคนที่ได้เนี่ย
อืม
ก็คือ โอ้โฮ เด่นมากอะ
อืม
ฉะฉาน เก่งภาษา
อาถูก
มีแบ็กกราวนด์เป็น Nurse ที่ประเทศตัวเอง
แบเออ
บางคนที่ไม่ได้มีแบ็กกราวนด์เขาก็แบบโดดเด่นมาก
คือ
ๆ
ใช่ คือเป็นคนที่แบบทำงานดีแบบสุดๆสุดๆ
อืม แล้วก็
เลยอะ
ทำมานานหลายสามสี่
ทำมานาน
ปี อะไรเงี้ยถึงได้เนาะเออถ้าคาดหวังว่าจบใหม่ไปทำจะขอ
ใช่ค่ะอืม
Sponsor
โอ้โฮ ยาก ยากมาก
อืมของที่อื่นไม่แน่ใจ อาจจะต้องขาดแคลนมาก
อา
ๆ แล้วก็ไม่มีตัวเลือกแบบของในเมืองแบบที่เราทำเนาะ แต่ว่าจากที่เจอกันจากประสบการณ์จริง
ใช่ค่ะ
มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
ใช่ค่ะ
อืม แล้วก็ตัววีซามันแพง
ใช่เพราะว่านายจ้างเขาต้องออกให้เราทุกขั้นตอนเลย
แพง อืม ดังนั้นเขาจะเลือกใครก็
อืม
คือเขาต้องลงทุนกับเราระยะยาวเหมือนกัน นอกจากสปอนมาไม่ใช่แค่ให้สปอนแล้วจบ เขาต้องให้ ให้ชิปจนรายได้มันถึงตามเกณฑ์ด้วย แต่ใครได้ก็ดีใจด้วยคุณเก่งมาก
ยินดีด้วย